สวัสดีครับ ร้าน PARINDRA.com นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับตัว Smith&Wesson นะครับ เป็นมีดเดินป่านะครับ Rescue นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นสมิธตัวสำเนานะครับ คุณภาพพอใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ ลองมาดูข้างในกัน ในกล่องนะครับก็จะมีตัวมีดแล้วก็เป็นซองมีดนะครับ สารกันชื้นครับ ดูข้างหน้าก่อนว่ามีอะไร ข้างหน้าเป็นกระเป๋านะครับ มีเข็มทิศมาให้ด้วยครับ ไม่มีอะไรข้างหน้า ดูตัวมีดนะครับ ซองพกนี่ โดยส่วนตัวผมชอบนะครับ เป็นผ้าไนล่อนอย่างดีเลย เหน็บกับเข็มขัดนะครับ ตรงนี้แล้วก็เหน็บกับต้นขานะครับ อันนี้ก็รัดขาได้ครับ กันมันแกว่งเวลาเราเดินนะครับ มาดูตัวมีดกันบ้างรุ่น CKSUR7 7 นะครับ ตัวด้ามเนี่ยก็จะเป็นด้ามยางนะครับ จับกระชับมือมากนะครับ ใหญ่กำลังดี มีรูสำหรับร้อยแลนหยาดนะครับ เผื่อว่าเราจะคล้องกับมือไม่ให้หลุดมือเวลาเราฟันครับ เป็นใบตายนะครับ อันนี้เป็นโมหล่อเต็ม แล้วก็ใบเนี่ยผิวทรายนะครับใบมีดเนี่ยผิวทรายสวยมากเลยครับอันนี้ สันนี่หนาใช้ได้เลย ใช้งานหนักได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองวัดดูครับประมาณกี่นิ้ว ประมาณ 14 เศษ 3 ส่วน 4เนาะ เกือบ 14 นิ้วครับ ใบมีดก็ประมาณ เกือบ 9 นิ้วครับ น่าสนใจนะครับตัวนี้ลอง ซื้อไปใช้ดู น้ำหนักกำลังดีครับ สับตัดหั่นได้หมดนะครับ สันนี่ 5 มิลเลยนะครับ ประมาณ 5 มิลนะครับ ครับสินค้าก็มีวางจำหน่ายในเว็บไซต์ PARINDRA.com เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ดูรายละเอียดใต้ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมลงไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอดไลน์มาสั่งก็ได้นะครับ ราคาก็ตามหน้าเว็บไซต์เลยครับผม ขอบคุณมากครับ